เป็นที่วางพระนะครับ เป็นเป็นแท่น อ๋อ <laughs>
เอาถอยไปใช่ไหม ถอยไปใช่ไหม
อ้าว ตรงนี้ก่อนมั้งตรงนี้แหละก่อนค้างไว้ก่อน เนาะ เป็น ถ้าภาษาพระก็เรียกว่าอาจอาสนะเป็นที่วางนะครับ คงจะเป็นที่วางของพระ นาคปกนะครับ กำลังเตรียมขบวนจัดแถว
มามามา เดี๋ยวเอามือถือกัน
เดี๋ยวยัง เขาคงจะรอดูว่าจะ <coughs> เอา พระนาคปกพระเจ็ดกษัตริย์นะครับ มาวาง แท่นตรงนี้ แดดร้อนนะ นี่เป็นขบวนครับเริ่มเริ่มเริ่มจะทำขบวนแล้วตอนนี้นะครับจะจัดตั้งขบวน อ่าเนี่ยมีลุงพล คงจะ ครับ คงจะเอาพุทธรูปไปวางเนาะ ครับ
ตอบดอกไม้ฝั่งโน้นนะมีธง มีคล้องมีกลองนะฮะ
ก็มี อันนี้น่าจะเป็นหาบเงินหาบทอง เนี่ยหาบ เนี่ยเนี่ยเนี่ยดู ดูองค์ จริงครับ ที่จะวางมาตั้ง ครับ
เรียบร้อย นะฮะเดี๋ยวเราจะไป
เนี่ยครับ
เรียกว่าอัญเชิญนะครับ ไว้อยู่ที่บ้านลุงพลเนาะ
ฝีมืออาจารย์เจ๋วละจัดเองทั้งหมด
โอ้ ไม่ธรรมดาครับจัด <laughs> ดอกไม้ด้วย อาจารย์แจ๋วครับเจ้าอาวาส
อ่าคราวนี้เป็นทีมของพอพอรอแล้ว
นี่เป็นการตั้งขบวนนะครับ ยังไม่ได้เคลื่อนนะยังไม่ได้เคลื่อน ตั้งขบวนพระ แล้วก็มีถือธงทิว
แล้วยังไม่เปลี่ยนเลยเหรอ เข้าหลังบ้าน
มีค้องมีกอง ป้าถอนหาบ เงิน ป้าจำลองหาบทอง ทุง อันนี้เป็นทุงนะครับ เป็นทุง ทุงทุง ขบวนทุง นี่คือรูปรูปขบวนที่จะเคลื่อนไปนะครับ ก็คงไปรอดูที่ หน้าโรงเรียนอีกทีนะครับ หน้าโรงเรียนสยามกลการบ้านกกอกอีกที นะครับ อันนี้เป็นการเริ่มตั้งขบวนเฉยๆครับ